สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำที่ 25 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้า VIP เช้านะคะ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 647 679 970 แล้วก็ 791 เนาะ จับคู่ก็ 4 7 7 4 6 9 9 6 6 7 7 6 4 9 9 4 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 2 กับ 5 8 กับ 1 2 0 2 1 2 5 2 8 2 9 เนาะ 5 0 5 1 5 2 5 8 5 9 2 5 9 5 8 2 2 5 1 แล้วก็ 1 4 1 8 นะคะ 2 5 5 2 8 1 1 8 5 8 8 5 2 1 1 2 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดี จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ หรือจะจับคู่ไขว้ก็ได้นะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ 2 5 5 2 8 1 1 8 8 5 5 8 2 1 1 2 2 8 8 2 เนาะ ทางนี้ 7 กับ 9 ทางนี้ 5 กับ 1 ก็ 5 7 9 1 7 9 9 5 1 9 1 7 1 5 เนาะ 4 6 2 4 6 8 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ